อะไรกันพอบอกว่ามาจากภูเขาละเมินฉันเหรอเกินนะจูจ่โจมพลังท่านฮุก เดินหน้าจู่โจมพแรงท่านฮุกเดินน่ะจู่โจมนแรงท่านฮุก เดินห <S <S น้าจู่โจมพลังท่านพุกเดินหน้าจู่โจมพลังท่านพุก จะเตรียมเพลงฉลองให้เลย